คนเลาะฟ้า
ผู้ที่มีวิชาอาคมส่วนใหญ่แล้วไม่ว่าจะเป็นใครทั้งสิ้นต้องผ่านการฝึกปฏิบัติบำเพ็ญเพียรเพื่อเพิ่มพูนพลังสมาธิให้วิชาอาคมนั้นๆที่ตนเองท่องบนมีพลานุภาพความเข้มขลังมากขึ้น ถึงจะสามารถใช้งานได้ตามที่ใจปรารถนา ไม่ใช่ว่าจะท่องจำเพียงแค่บทอาคมแล้วก็จะใช้งานได้เลย ไม่ต้องแปลกใจว่าผู้คนในสมัยก่อนถึงได้มีวิชาอาคมกันได้อย่างเข้มขลังเพราะว่าจิตของคนในสมัยนั้นจะละเอียดอ่อนมีความสงบจนเกิดสมาธิได้ดีกว่าด้วยไม่มีสิ่งรบกวนรอบข้างให้จิตใจไขว้เขวออกจากสมาธิได้ เช่นเดียวกันกับเสือทบเองก็เช่นกัน ที่ก็เอาตัวเองเข้าไปหลบลี้หนีความวุ่นวายอยู่ในถ้ำอันเงียบสงบท่ามกลางป่าเขาห่างไกลผู้คนเพียงลำพังอยู่ร่วมหลายปีตั้งแต่หนุ่มเพราะความที่เสือทบเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเพื่อนมีฝูงทั้งเป็นคนเฉยๆไม่ค่อยพูดจาทำให้มักจะถูกรังแกอยู่เป็นประจำก็เลยกลายเป็นคนที่ชอบฝักใฝ่ในเรื่องของวิชาอาคมเหมือนกันกับชาวบ้านผู้คนทั่วๆไปในสมัยนั้นอยู่แล้ว ซึ่งเป็นสิ่งเดียวที่มันอาจจะทำให้คนที่อ่อนแออย่างเสือทบมีอะไรสักอย่างที่จะทำให้ตนเองนั้นดูเหนือกว่าคนอื่นๆและจะได้เป็นที่ยำเกรงไม่ให้มีใครมารังแกได้ง่ายๆอีกเพียงแค่ใช้เวลาในการที่เข้ามาอาศัยอยู่ในถ้ำฝึกปรือเพื่อเพิ่มพูนพลังสมาธิจิตให้เกิดเป็นพลังด้วยอาคมที่เข้มขลังขึ้นมาก็เลยตัดใจตัดขาดจากญาติมิตรพี่น้องและผู้คนนับตั้งแต่นั้นเพราะญาติพี่น้องเองก็ไม่ค่อยจะมีใครให้ความสนใจมากนักที่ตัวของเสือทบเองนั้นก็ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรแน่ตั้งแต่ที่พ่อแม่ของตนเองได้ตายจากไปมีเพียงแค่ชาวบ้านกับญาติญาติที่มีอายุเท่านั้นที่รู้ว่าเสือทบถูกพ่อแม่เก็บเอามาเลี้ยงตั้งแต่ยังเด็กนั่นเอง ไม่ได้เป็นลูกเป็นหลานแท้ๆของตนด้วยซ้ำ ไม่มีใครรู้หัวนอนปลายเท้าว่าเป็นลูกเต้าเหล่าใครมาจากไหน และก็คงจะไม่มีญาติพี่น้องหรือชาวบ้านคนไหนรู้อีกนั่นแหละว่าพ่อแม่ของเสือทบที่ตายไปแล้วทั้งคู่รับเอาเด็กที่เป็นลูกของเสือปล้นฆ่าที่ถูกเจ้าหน้าที่ตามล่าจนบาดเจ็บมาเลี้ยงขณะที่พ่อกับแม่เข้าไปหาเก็บเอาของป่าโดยพ่อกับแม่ก็ไม่รู้ว่าผู้ที่อุ้มเด็กมานั่นเป็นโจรปล้นฆ่าซะด้วยซ้ำเห็นแต่บอกว่าถูกโจรปล้นระหว่างทางที่เดินทางมาจนเมียถูกฆ่าตายและตนเองบาดเจ็บถูกยิงหลายจุดแต่ก็กลั้นใจอุ้มเอาลูกแหกวงกระสุนหนีมาได้จึงได้มอบลูกชายให้ไว้รับเลี้ยงดูเพราะดูท่าว่าตนเองจะไม่รอดแน่ก่อนที่คนผู้นั้นจะพาเอาร่างที่อาบเลือดเดินโซซัดโซเซหายเข้าป่าไป ด้วยความที่ทั้งสองไม่มีลูกจึงได้เลี้ยงดูเสือทบเหมือนเป็นลูกของตนเองแท้ๆเรื่อยมาด้วยความรักซึ่งนั่นมันเป็นเรื่องที่ลึกลับซับซ้อนที่เสือทบเองก็คงจะไม่มีทางที่จะได้รับรู้อีกต่อไป และผู้เป็นพ่อที่รับเลี้ยงมานั้นเป็นผู้ที่มีวิชาอาคมมากคนหนึ่งในหมู่บ้านเพราะว่าเคยบวชร่ำเรียนและออกธุดงค์ตามพระอาจารย์มาตั้งแต่บวชเป็นสามเณรก่อนจะสึกออกมาอยู่กินกับผู้เป็นแม่เมื่ออายุร่วม30ปลายๆเข้าไปแล้ว เสือทบก็เลยมีโอกาสได้มีวิชาอาคมที่พ่อถ่ายทอดให้จนหมดสิ้น เพราะเห็นว่าเสือทบมักจะถูกรังแกอยู่เสมอไม่เว้นแม้แต่ลูกหลานของผู้เป็นพ่อเองที่ไม่มีใครห้ามปรามแม้แต่คนเดียว นั่นเป็นสิ่งเดียวที่จะทำให้เสือทบสามารถจะดูแลตนเองได้ ในยามที่จะต้องอยู่ลำพังหากว่าไม่มีพ่อแม่นั้นอยู่แล้วและนั่นก็เหมือนกับว่าพ่อจะรู้ล่วงหน้าจนสุดท้ายทั้งพ่อและแม่ก็มาตายจากไปจริงๆก่อนวัยอันควรจวบจนกระทั่งเสือทบหนีเข้าป่ามาอาศัยอยู่ในถ้ำได้ถึงวัยอันควรแล้วก็อยากจะออกไปใช้ชีวิตเหมือนกันกับชาวบ้านทั่วๆไป วิชาอาคมกับจิตที่เข้มแข็งมากขึ้นบวกกับอายุในวัย30กว่าๆทำให้เสือทบไม่ได้รู้สึกว่าตนเองนั้นต้องกลัวกับอะไรอีกต่อไปทั้งสิ้นก็เอ่ยปากสั่งถ้ำล่ำลาที่พักอาศัยมารวม10 กว่าปีอย่างสงบด้วยความอาลัย แต่ชีวิตของตนก็ต้องดำเนินต่อไปจะมาอยู่เป็นฤาษีชีไพรในป่าแบบนี้ก็คงจะไม่ใช่ จึงออกเดินทางมุ่งหน้าออกจากป่าแบบไม่รู้ทิศทาง ไปถึงไหนก็ที่นั่นแหละจะเป็นที่ที่ตนจะปักหลักใช้ชีวิตเหมือนคนทั่วๆไป และคงจะไม่คิดย้อนกลับไปที่หมู่บ้านเดิมอย่างเด็ดขาด แต่ด้วยสภาพของคนที่อยู่ป่ามานานผมเผ้าหนวดเขาที่ใช้แค่คมไผ่ลวกตัดกันออกเพียงเท่านั้นแต่มันก็ยังดูลกลุงลังเหมือนกับคนบ้าบวกกับเสื้อผ้าที่มีไว้เปลี่ยนเพียงไม่กี่ชุดจนขาดลุ่งลิ่ง ก็ยิ่งทำให้ดูไม่เข้าหูเข้าตาของผู้คนที่พบเห็น ไปทางไหนก็ถูกไล่ถูกขว้างปาเหมือนหมูเหมือนหมา หวังจะออกมาใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วๆไปแต่กลับต้องมาเจอเข้ากับเรื่องซ้ำร้ายไม่มีใครต้อนรับเข้าไปอีก ออกจากป่ามาหลายวันก็เกิดอาการหิวโหยขึ้นมา ก็เลยไปหยิบฉวยเอาพืชสวนผลไม้ของชาวบ้านมากินไม่ได้บอกได้กล่าวเจ้าของเพราะว่าตอนอยู่ในป่าจะหยิบฉวยอะไรมากินก็ไม่ต้องบอกใคร แต่ที่นั่นกลับถูกชาวบ้านเอาไม้กระบองไล่ตีราวกับว่าเสือทบนั้นไม่ใช่คนด้วยสภาพที่เหมือนคนบ้านั่นเองแต่เสือทบก็ไม่ได้โต้ตอบอะไรเพียงแค่เดินหนีเฉยๆไม่มีความรู้สึกเจ็บปวดหรือว่าหวาดกลัวใดๆทั้งสิ้น กลับยิ่งทำให้ชาวบ้านที่นั่นยิ่งเดือดดาลเพราะเหมือนกับว่ามันท้าทายยิ่งไล่ยิ่งดุด่าตะคอกกลับไม่ได้ทำให้เสือทบสะดุ้งสะเทือนทั้งไม้กระบองก็ไม่ได้ทำให้เสือทบเข็ดขยาดอะไรได้ก็เลยใช้มีดใช้ดาบไล่ฟันเพื่อจะให้เสือทบหนีไปไกลๆเพราะกลัวว่าจะมาทำร้ายลูกหลานของตนเข้า นั่นแหละถึงได้รู้ว่าคนที่ชาวบ้านนั้นคิดว่าเป็นคนบ้านั้นหนังเหนียว ก็เลยกลายเป็นกับว่าชาวบ้านยิ่งหวาดกลัวเข้าไปใหญ่เพราะไม่สามารถจะทำอะไรกับเสือทบได้สุดท้ายก็เลยถูกชาวบ้านร่วมกันใช้ปืนใช้มีดขับไล่ให้ออกไปจากหมู่บ้านเสือทบจึงได้ตัดสินใจออกจากหมู่บ้านเพราะคงจะอยู่ที่นี่ต่อไปอย่างลำบากแน่ดูแล้วไม่มีใครต้อนรับแม้แต่คนเดียว และคิดในใจว่าคงจะไปทำมาหากินอะไรเหมือนกับชาวบ้านไม่ได้ซะแล้วระหว่างทางก็ยังแอบไปขโมยเอาเสื้อผ้าของชาวบ้านมาใส่ และเอาผ้าขาวม้าโพกหัวกันผมเผ้าที่ลุงลังหยิบฉวยเอามีดพระของชาวบ้านติดมือกลับมาด้วยเดินทางตรงดิ่งกลับไปที่หมู่บ้านเดิมของตนเองทั้งที่ก็ไม่อยากจะกลับไปตั้งแต่แรกแต่เสือทบคิดว่ายังไงเสียก็ยังมีญาติญาติที่ยังอาศัยอยู่ที่นั่นคงจะไม่เลวร้ายไปกว่านี้แน่ แต่เสือทบนั้นกลับคิดผิดถนัด เพราะบัดนี้ชาวบ้านรู้กันหมดแล้วว่าเสือทบไม่ได้มีญาติพี่น้องอยู่ที่นั่นจริงๆเพราะว่าเป็นเด็กที่ถูกเก็บเอามาเลี้ยงและแม้ว่าเวลาผ่านไปมีอายุกันมากขึ้นแต่คนรุ่นเดียวกันกับเสือทบที่ไม่ชอบเสือทบมาแต่เดิมอยู่แล้ว และครั้งนี้เสือทบกลับมาที่หมู่บ้านพร้อมกับพกมีดพระติดตัวกลับมาด้วยก็เลยถูกชาวบ้านพวกนั้นลุมทำร้ายเข้าอีกเพราะคงคิดว่าเสือทบนั้นจะกลับไปทำร้ายหรือไม่ก็อาจจะคิดไม่ดีกับชาวบ้านแต่ว่าครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมเพราะว่าคนพวกนั้นไม่สามารถจะทำอะไรเสือทบได้ และเสือทบเองก็คงไม่ยอมอยู่เฉยๆเหมือนในอดีตใช้มีดพระที่ติดมือมาด้วยฟาดฟันออกไปสุดแรงไปที่ร่างของคนที่อยู่ใกล้ที่สุด คมมีดฝังเข้าไปที่ก้านคอเลือดทะลักนอนดิ้นพล่านขาดใจตายคาที่คอที่เกือบขาดทำเอาคนพวกนั้นถึงกับผงะ เหตุการณ์ยิ่งชลมุนมากขึ้นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์และคนที่ส่งเสียงร้องกันวุ่นวาย คว้ามีดคว้าปืนวิ่งเข้าหาเสือทบที่ยังตกตะลึงกับการกระทำของตนเองเช่นกันทั้งคมมีดทั้งกระสุนปืนเพราะต้องการจะหยุดเสือทบให้ได้แต่มันกลับไม่ได้ระคายผิวของเสือทบแม้แต่น้อย และยิ่งทำให้เสือทบกลับเปลี่ยนเป็นความรู้สึกชิงชังและโกรธแค้นที่แม้จะไปที่ไหนๆก็ไม่มีใครต้อนรับแถมพลั้งมือฆ่าคนตายไปแล้วด้วย สายเลือดโจรยังพลุ้งพล่านอยู่ในร่างยังไงลูกเสือก็ยังเป็นเสือเสือทบไหล่ฟันชาวบ้านที่นั่นบาดเจ็บและตายไป 4-5 คนคมมีดและกระสุนปืนยิ่งทำอะไรเสือทบไม่ได้ก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านพากันหวาดกลัวหนีตายกันวุ่นไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เสือทบอีกสุดท้ายเสือทบก็วิ่งออกจากหมู่บ้านอย่างบ้าคลั่งทั้งเสียใจและข้างแค้นโกรธเคืองไปด้วยละคนกันจิตเริ่มฟุ้งซ่านกลายเป็นคนที่มีจิตใจอำมหิตขึ้นไปคิดว่าบัดนี้ตนคงเป็นคนดีไม่ได้แล้วเสือทบผันชีวิตไปเป็นโจรปล้นฆ่าเต็มตัวเริ่มจากความหิวโหยจะไปขอใครกินก็คงจะไม่มีใครให้ก็เลยออกปล้นจี้เมื่อมีการขัดขืนก็ยิ่งโมโหฆ่าคนตายคามือแบบไม่มีอาการสะทกสะท้านใดๆเพราะตนไม่เคยได้รับความเมตตาจากใครทั้งสิ้นอยู่แล้ว จากที่ใช้มีดพระก็หันไปใช้ปืนของชาวบ้านที่ฆ่าตายติดมือไปด้วยทุกๆที่เสือทบไม่มีลูกสมุนปล้นฆ่าไม่ปานีเพียงแค่ตัวคนเดียวแค่นั้นก็เพียงพอให้ชาวบ้านหวาดกลัวขวัญกระเจิงกันไปหมดแล้วเพราะว่าเสือทบขึ้นชื่อถึงความโหดเหี้ยมไม่เคยปานีใครหากไม่อยากตายใครถูกปล้นก็อย่าได้ขัดขืนเป็นอันขาดรู้จักเสือทบกันด้วยร่างที่เดินทื่อเข้ามาตัวคนเดียวด้วยดวงตาที่แข็งกร้าวพร้อมกับปืนที่อยู่ในมือ อยากได้อะไรก็คงต้องปล่อยให้หยิบฉวยเอาไป จนชื่อเสียงของเสือทบขจรกระจายไปทั่วไกลหลายจังหวัดที่เสือทบเหยียบย่ำเข้าไปถึง เสือทบไม่ต้องการร่ำรวยจากการปล้นฆ่าเหมือนเสือทั่วๆไปหากแต่จะปล้นเพื่อจะกินอยู่ใช้จ่ายไปวันๆแบบไม่มีจุดหมายเพราะไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ตั้งแต่แรกและไม่มีจุดหมายอะไรทั้งสิ้นจนถูกเจ้าหน้าที่ที่ตามล่าอย่างไม่หยุดยั้งปะทะกับเจ้าหน้าที่ก็นับครั้งไม่ถ้วนเพราะไม่เกรงกลัวใครจนหนีไปได้ทุกครั้ง ขึ้นชื่อเรื่องมหาอุดหนังเหนียวและวิชาอาคมซึ่งเจ้าหน้าที่ที่เคยเจอโจรประเภทนี้อยู่บ่อยๆก็เลยมีวิธีที่จะจัดการกับโจรพวกนี้ด้วยอาคมล้างอาคมด้วยกันจนเสือทบถูกกระสุนอาคมล้างอาถรรพ์ของพระเกจิอาจารย์ที่มีพลังจิตอาคมเข้มขลังกว่ามากจากเจ้าหน้าที่ที่เคยใช้มาแล้วกับโจรจอมขมังเวทหลายราย แต่ก็หนีลอดหากระสุนและฝ่าวงล้อมเจ้าหน้าที่หนีไปได้อีกกระสุนฝังล่างบาดเจ็บไม่สามารถจะผ่าเอาออกมาได้ต้องกระเสือกกระสนหนีย้อนกลับถิ่นเดิม ของตนหายไปในที่สุดเสือทบกลับไปที่ถ้ำเดิมที่เคยอาศัยอยู่มาร่วม10 กว่าปี หมกตัวเงียบอยู่ในนั้นด้วยการสั่งเสียลำลาอีกครั้งว่าหากว่าตนรอดตายไปได้ในครั้งนี้ก็คงต้องหันกลับไปทำความดีบ้างเพราะได้สร้างเวรกรรมมามากเกินพอแล้วแต่คำสั่งเสียครั้งสุดท้ายไม่รู้ว่าเกิดผลอย่างไรกับเสือทบบ้างและได้มีโอกาสได้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้หรือไม่ เพราะไม่มีใครได้ยินชื่อเสือทบหรือเห็นหน้าค่าตาเสือทบอีกเลยนับแต่นั้น
ไว้พบกันใหม่